โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยืน เสินโมสาธุชนพวกพี่น้องมาฟังเรื่อง เลี้ยวบัดนี้ฟังประวัติหลวงปู่เครื่องอีสานเฮาได้สาเฮียงเอียงคนเลือเลือ ทั่วแผ่นดิน เดละยาย โอ้ย โอ้ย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  เมืองบัดนี้ฟังดาใจเด้อ เชิญเจ้าเอาจิตน้อมปารมกอดแม่นคมกาบขั้นแม่นแทบบาทเบื้องหลวงปู่เครื่องสุภาพท้องพี่แล้ว คนสังโฆเจ้าผวงเสร็จเท่ามีที่เพิง ทั้งประโยชน์น้อทั่วแขนแดดเหนือใต้เดี๋ยวเพิงบุญ ด้วยเถิดทนหลวงปู่เจ้าลูกขอเราตามประวัติพี่แล้ว โปรดเมตตาอนุมัติเพื่อนุชนคนฟังแจงบ้านคอกำแพงเดือคือบ้านสถานหลวงบอนปูเกิดวันที่สิบห้ากรกฎาคมเด้อเลิศลำดอกถึงมีดอกแมนยาม สองเสหาสามวานันพอสาเกิดเจจิดังพี่แล้ว เวดาคือนายสอนอีแม่ยมมารดาทาน น้ำพอสอนในยมนั้นปฐมเฮาดอกบุตรเนียนอ๋อเอ็น อ๋อเอ็นอ๋อเอ็น ตากุดนี้ทวนเทสิบสี่คนนั้นพี่น้องปองดองมันบอกคุณเครื่อง หลวงปู่เครื่องวานั้นคนที่สี่นั้นเป็นบุตรพี่แล้ว นี่ใส่ดีใจพุทธสิไฟทำแต่ยังน้อย แปดขวบพอเฮียนได้ภาษาไทยกับลุงเกตแม่เอ้ยลุงบอกเหตุอยากได้มา ให้หลานลาไปปลูกผู้ ปริศนาสอนในหูอาชีพครูวิชาการปีแล้ว ขันมีงานมีเงินกระดังเฮามีมาอามเสียสองปีเมื่อนานไว้ศึกษา บ่ได้อุ่นน้ำอายลาบวชแห้งแต่อุ่นน้ำมุงเขามันเป่าไฟ บ่สบายคือไทยบ้านเหมือนงานหน้าค่างานแห่ เกลือเป็ดไก่เลี้ยงหมอนงัวคุยตอนเข้าใส่แทงเก็บขังขายเอาออมไว้ใจยังไฟการศึกษาพูนแล้ว พี่จะนาเดินทุกสัมแผ่นอินนอผืนฟ้า เสียบออกปีงานหนักงาน ปาดเสียงลาย ดอกคอนนุนน้ำไม่ขนองแต่บวุ่นหนุนเนื่องแต่เรื่องงาน เสียงพินแค้นใจสะท้านงาน อ๋อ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  โอ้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  เมืองบัดนี้เสียงพินแค้นใจสะท้านฟังนิทานจากคุณปู่กตัญโยเด้อพ่อแม่ทานสอนงานน้องของทุกคน เห็นนุ่มสาวห่าวจนจนใจหมองมนทวีคูณบุญแล้วแสนอารุณชีวิตคิดมาหาทางผล ทนเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดสระกำแพงใหญ่แต่จำใจขาดบางเวียกทางบ้านพ่อแม่ของ คู่กะให้กะดอลงแสบอนอสงสารที่แล้ว รัฐบาลเจ็บเงินขาดเขินบ่มีใส่เองเลยหยุดเรียนเอาไว้สิจำใจต้องลาออกซ้ำซอกพ่ออยากให้เรียนได้แค่ประถม สิบแปดปีสมนุ่มแน่นมาดแม่หลายสาวให้ทาอ้ายมักเจ้าอยู่ตัวล่าแต่ไปหน้ายานบ่ไหว แก่ปัญหาครอบครัวใดเลี้ยงไก่กับซาหมูพูนแล้วขายฟืนดูกำไรดีส่วนที่มีเด้อก็ออมไว้เองขั้นแม่ร่วมกันได้เป็นเงินหกสิบบาทชานฉลาดก่อนสี่บิดาไทยให้เหตุเฮือน สิบเก้าปีใจบ้าเคลื่อนอยากบวชดังสำเร็จรุ่นพูนแล้วเพื่อสร้างบุญบารมี แม่ป่วยปีบ่ท่านพออมขั้นแม่นยอมอด ไว้งาน เมื่อบัดนี้ขันมันยอมหมดไปถึงวันดอกเศร้ากลัว ขอบวชพระเด้อเถื่อนี้บิดาเจ้ากะบอชินพ่อเมื่อแดนเปียดสิ้นไปกินกินเมืองสวรรค์พุ่งแล้วอยู่บ้านขอพ่อพรรษาญาติให้มาดูแลน้องกูก็เลยประคองไว้ให้เห็นไพ่แม่นทางโลกควรเสียดับโศกงอน นาทางพ้น โอ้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  ว่าตาวันนั้นเด้อคุณยายอ่องโอ้ย อ่อโอ้ย อ้อยน้อยโอ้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  ลานะอม